สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้โอเคนะทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปหลักกันเนาะเราก็จะพามาแจกโค้ดกันนั่นเองเนาะช่วงนี้คือ All Star Tower Defense อัปเดตแล้วโค้ดแจกเยอะมาก สายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอน โอเค เราไปเริ่มชมที่โค้ดแรกกันก่อนเลยสำหรับโค้ดแรกนะทุกคนนี่เลยอึ๊บนี่ Light to 280K เนาะก็จะได้ gems มา 150 gems นั่นเองนะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าในเซิร์ฟหลักแบบว่าไม่ใช่เซิร์ฟ V เนี่ยจะสามารถใช้โค้ดนี้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเซิร์ฟ private server หรือเซิร์ฟ V เนี่ยสามารถใส่ได้แน่นอนเนาะสำหรับโค้ดนี้ ต่อไปเราไปดูโค้ดที่ 2 กันเนาะโอเคนะเมื่อกี้ลืมอัดนะทุกคนรีบไปหน่อยนะ เราใส่โค้ดนี้ไปเลยเนาะ to shutdown code 12232000 ใส่โค้ดนี้ไปนี่แหละ คือโค้ดมันยาวมากเลยนะ ก็คัดลอกดีกว่าเนาะนี่เลย ใส่โค้ดนี้ไปเราจะได้ gems มา 150 gems นั่นเอง รวมๆ2โค้ดนี้ก็รวมประมาณทั้งหมด 300 gems นั่นเองนะสายฟรีถูกใจแน่นอนสำหรับ 2 โค้ดนี้ โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลย โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเนาะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนั่นเองวู้ฮู้ก็เนาะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในร่างของฮิงาชิคาตะโจสุเกะเนาะ เป็นลูกของเจ้าโจเซฟนี่แหละ และอีกอย่างหนึ่งนะ มีตัวละครตัวหนึ่งที่เราไม่สามารถแต่งให้ดูได้แล้วนะทุกคน ก็คือเจ้าโจลูโน่ของสุดที่รักเรานั่นเองนะ คือมันแต่งไม่ได้เพราะว่าผมอะโดน content delete ไปแล้วเว้ยทุกคน อย่างแซะเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ เมื่อวานก็ลืมบอกไปแต่งเป็นโลหังเนาะเมื่อวาน แต่วันนี้เรามาเปลี่ยนเนาะ เป็นไอ้เจ้าโจสุเกะนี่แหละ สุดหล่อเท่ ทรงผมนี่คือใช่เลยนะ ดูโอเค วันนี้เราจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวที่อยู่ตรงไหล่เรานั่นเองนะ และเป็นตัว mega rare ตัวสุดท้ายด้วยในอัปเดตครั้งนี้เนาะ นั่นก็คือเรนโงคุเคียวจูโร่นั่นเองนะ เป็นตัวละครเสาหลักที่แบบชอบที่สุดแล้วนะ เป็นเสาหลักเพลิงที่แบบเสื้อเท่อะเท่แบบเสื้อเท่ ตัวเท่ ผมเท่ เท่ทุกอย่างอะชอบมากเลยเนาะ แล้วเป็นแบบคนชอบความร้อนแรงด้วย ไอ้ตัวนี้ก็คือถูกใจเลยตั้งแต่แรกพบเลยนะ โอเค เราไปทำการรีวิวเจ้าเรนโงคุกันเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคนะทุกคน อันนี้ก็กำลังเข้าสู่ wave ที่ 3 เนาะ เงินที่เราจะทำการวางเจ้าเรนโงคุขั้นต้นเนี่ยต้องใช้เงิน 650 นั่นเอง ระยะก็ประมาณนี้นะ เป็นวงกว้างอย่างนี้เลย เอาวางไว้อย่างนี้ดีกว่าไหมอย่างนี้ดีกว่าละปึ๊บ โอเค ดู skill หน่อย โอเค ตัวนี้มันไม่ใช่ AOE นะทุกคน เป็นแบบโจมตีแบบ first last แล้วก็ตั้งค่าเอาเนาะ แต่ไม่ใช่ AOE เนาะ ชื่อในเกมคือ Flaming Tiger นั่นเองนะ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 500 ในการอัพนั่นเอง ค่า range ไม่เพิ่มเนาะ ค่าโจมตีต่อวิก็ไม่เพิ่ม damage เพิ่มไป 80 นั่นเอง ตอนนี้ damage อยู่ที่ 75 นะ ค่า range อยู่ที่ 15 โจมตีต่อวิอยู่ที่ 6.5 นั่นเองนะ โอเค skip อัพ โอเค ตอนนี้ก็ damage อยู่ที่ 155 เนาะ SPA อยู่ที่ 6.5 ค่า RNG ค่า range อยู่ที่ 15 นั่นเอง อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 600 ในการอัพเนาะ ค่า range ไม่เพิ่ม ค่าโจมตีต่อวิไม่เพิ่มเนาะ แล้วก็บวก damage ไปอีก 120 damage นั่นเอง แล้วก็มีท่า Fire Stream ด้วย ท่า Fire Stream นี้ก็น่าจะเป็นยังไง มาดูกันนะ แต่ตอนนี้ต้องฟาร์มเงินกันก่อน ใช้เงิน 600 เนี่ย ตอนนี้มีอยู่ 300 ใกล้จะ 400 แล้วทุกคน ขอเก็บเงินแป๊บนึงนะ ไม่ต้องเก็บหรอก มา เราอัพไปเลย โอ้ มันไม่ <laughs> โจมตี powerful ให้ โอเค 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 มันมีข้อเสียอย่างนี้แหละ ตรงที่ว่ามันไม่ใช่แบบ โอเค ตอนนี้ตัวเรนโงคุเรามีท่าใหม่แล้ว ดูดูดูอ่ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ดูสิ นี่ เท่ไหมล่ะ โคตรเท่ ตอนนี้ก็อัปเกรดขั้นที่2ก็ประมาณ 5 ขั้นเนาะ นี่คือรวมๆนะ Mega Rare 4ตัวนี้จะอัพ 5 ขั้นทั้งหมดเลย อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 800 ในการอัพนั่นเอง ขั้นต่อไปใช้ เพิ่มค่า range อีก 3 นะทุกคน ค่าโจมตีต่อวิก็ไม่เพิ่มอะไรทั้งสิ้น บวก damage ไปอีก 150 damage นั่นเอง ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ เรา skip ไปก่อน แล้วก็อัพ โอเค ตอนนี้ damage เราอยู่ที่ 425 SPA อยู่ที่ 6.5 ค่า RNG เนาะอยู่ที่ 18 อัปเกรดขั้นต่อไป อัปเกรดขั้นที่ 4 ก็ใช้เงิน 1,000 ในการอัพนั่นเอง เพิ่มค่า range ไปอีก 5 โจมตีต่อวิไม่ลดอะไรทั้งสิ้นเลยนะ แล้วก็บวก damage ไปอีก 200 damage ก็ประมาณ 625 แล้วก็มีท่าใหม่นะ Dragon Dance มังกรเต้นนั่นเองนะ เป็นท่ามังกรแบบเต้นนั่นเอง เออที่ไม่ใช่ท่ามังกรเต้นหรอก แต่ว่าแบบกลัวลิขสิทธิ์ไงทุกคน เออ ก็เลยตั้งชื่อว่าท่า Dragon Dance นั่นเองนะ ตอนนี้อยู่ 616 skip 1,000พอดี มา อันนี้ก็อัพขั้นที่ 4 แล้ว ใกล้จะขั้นสุดท้ายแล้วทุกคน ค่า damage ตอนนี้อยู่ที่ 625 เนาะ ว้าว เราอย่าเพิ่งมาดู อันนี้ดีกว่า ดูท่า เอ้ย เป็นท่าเฟี้ยวมากเนาะ อันนี้คือท่าที่แบบเป็น skill ขั้นสุดท้ายแล้ว ดูดูดู อย่างเท่อะเออแต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งสำหรับเรนโงคุตรงที่ว่ามันไม่ใช่ AOE เนาะแต่หลายคนก็บอกว่าแบบถ้าสมมติเป็น AOE มันจะโหดกว่านี้ทุกคน ใช่ มันจะโหดกว่านี้ถ้ามันเป็น AOE อะแต่อันนี้มัน ไม่ใช่ไง อันนี้มันโจมตีแบบเดี่ยวๆเลย โอเค อันนี้ damage อยู่ที่ 625 SPA อยู่ที่ 6.5 ค่า NG อยู่ที่ 23 นะ เสียงดังไปไหมวะทุกคน เบาเสียงลงหน่อย โอเค ประมาณนี้ละกัน อัพขั้นต่อไป อัพขั้นสุดท้ายนั่นเองก็ใช้เงิน 1,450 ในการอัพเนาะ ค่า rate บวกไปอีก 5 ก็ประมาณ 27 นั่นเอง เอ้ย 28 เออ 28 แล้วก็ค่าโจมตีต่อวิ ไม่ลดเลยนะ 6.5 เท่าเดิมตั้งแต่แรกเลย แล้วก็บวก damage ไปอีก 300 ก็ 7 8 9 900 ก็ 25 925 damage นะทุกคน ก็ถือว่า ใช้ได้นะ ไม่ได้ถึงขั้นโหดมากสักเท่าไหร่เนาะ เออ ก็เดี๋ยวเราจะอัพไปเลย โอเค ตอนนี้อัปเกรด max เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูตรงนี้นะ อันนี้คือเรนโงคุเราเลเวลแค่1เท่านั้นนะ ยังไม่ได้ทำการอัพอะไรทั้งสิ้นเลย ก็ damage อยู่ที่ 925 เนาะ SPA อยู่ที่ 6.5 ค่า ING อยู่ที่ 28 แต่เสียดายอะทุกคน เออ ถ้าเป็นค่า แบบ AOE อะ บอกเลยว่าจะโหดกว่าไอ้เจ้าไอ้นี่อีกฟูจิโทอะ แต่แบบฟูจิโทระอะทุกคน <laughs> เออใช้คำย่อ แต่ก็แบบเนาะ ถ้าสมมติเป็น AOE ก็คงจะโกงไปนั่นแหละ ทางผู้พัฒนาเกมก็เลยให้เป็นแค่แบบโจมตีเดี่ยวนั่นเอง ก็ไม่เป็นไรเนาะ เท่ให้อภัย <laughs> เป็นตัวละครที่ชอบที่สุดแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นเรื่องของในเกม ตัวนี้น่าจะกากที่สุดหรือเปล่า เออ ใครคิดว่าตัวไหนแบบกากที่สุดในอัปเดตนี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ดูเนาะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับการรีวิวเจ้าเรนโงคุเนาะ ก็เป็นตัว mega rare ตัวสุดท้ายที่เราจะทำการรีวิวนั่นเองเนาะ เออ ก็ถือว่าโอเคแหละมั้งสำหรับเจ้าเรนโงคุในเกมก็ โอเคแหละเนาะ ไม่ได้แบบดูน่าเกลียดอะไรไปเนาะ skill ก็โอเค ใช้ได้ แต่ไม่ได้ถึงขั้นโหดมากสักเท่าไหร่เนาะ โอเคสำหรับคลิปหน้าเราจะ ลองเปลี่ยนเกมดีไหมเออ ใครเบื่อเกม All Star หรือยังเอ่ย ก็ลองพิมพ์ดูว่าอยากให้เล่นเกมไหนเนาะ แต่อาจจะเข้าไปเล่น Super Hero นะ เพราะว่าแบบโค้ดเยอะมากจริงๆเนาะ ก็เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูกันนั่นเองเนาะ ขอเกมกันเข้ามาได้นะทุกคน เดี๋ยวจะทำการเล่นให้ดูนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย